เดี๋ยววันนี้พี่เลจะมาทำคลิปให้กับFC นะครับทุกๆท่านเลย ยิ่งโดยเฉพาะใครที่ สั่ง โชคเก้าชั้นเบบี ลูกผสมทับทิมสยามนะครับโอ้โหสีชมพูหวานแหววซึ่งคัดหัวไม้จริงๆครับมาให้เพื่อนๆเลย อ่ะ คลิปนี้นะครับ จะมาบอกแนวทางวิธีการ F ต้นไม้เบบี นะ เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการตายนะฮะหรือการยุบลงซึ่งพี่เลบอกเลยว่าไม้เล็กๆแบบนี้เนี่ย เอาจริงๆนะโดยทั่วไปเขาไม่ซื้อขายกันหรอกครับ นู่นครับ สีดีสีเสถียรแข็งแรงนั่นแหละครับก็ถึงจะจ่ายเงินจ่ายทองกันแต่พอช่วงยุคกระแสไม้ด่างมาแรง นะครับความต้องการของต้นไม้สูง ไอการส่งต้นไม้ทางไปรษณีย์เนี่ยมันก็เลยแพร่หลายทีนี้ความใจร้อนของคนเนี่ยเชื่อไหมครับ ตัดสดก็ซื้อ เมล็ดก็ซื้อคืออะไรที่ไม่เคยทำในสมัยก่อนปัจจุบันนี้ทำหมดเลย <laughs> นะครับดังนั้นแน่นอนเรื่อง ความเสี่ยงในเรื่องการตายมันจึงสูงเพราะโดยธรรมชาติที่เราซื้อไม้เนี่ยถ้าไม่สวยถ้าไม่แข็งแรงอ่ะเราไม่มีทางจ่ายเงินจากร้านต้นไม้หรอกครับมาเข้าเรื่องเลยสิ่งแรกที่เพื่อนๆที่ F ต้นไม้พี่เลไปไซส์เล็กไซส์ baby คุณต้องแกะ <laughs> คุณต้องแกะกล่องแกะตะกร้าออกมาแล้วก็ ทิ้งต้นไม้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรไว้อย่างน้อย 1-2 วันเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย นะฮะให้เขาชินกับสภาพ ที่บ้านที่เราอยู่ก่อน เนี่ยแค่แกะครับแล้วก็มาวางไว้ในที่โปร่งๆลมถ่ายเทสะดวกจะสังเกตว่า เครื่องปลูกถ้าแห้งนะถ้าแห้งจากการขนส่งเนี่ยพี่เลแนะนำแบบนี้ครับนี่ หา กล่องแบบนี้หรือใครมีจานรองพลาสติกต้นไม้เนี่ยคุณเอามาได้เลย จานรองจะเหมาะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของถ้วยที่เก็บน้ำแบบนี้แนะนำว่าปริมาณน้ำต้องไม่สูงมากอ่ะพี่เลทำให้ดูเลยนะครับ ส่วนน้ำโอเคบอกนิดนึงนี่ สูตรใครก็สูตรมันนะฮะพี่เลใส่น้ำยาเร่งรากลงไปด้วยบางคนอาจจะหยอดน้ำส้มควันไม้ก็ได้จุลินทรีย์ไข่ก็ได้นะครับหรือ เป็นพวกน้ำหมักชีวภาพแต่ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะอ่ะเดี๋ยวดู B1 พี่เลนะครับนี่ พี่เลเอาลองก้นประมาณนี้เองไม่สูงมากกะเอานะครับ กะเอา เนาะไม่ต้องสูงมากกะว่าให้พื้นเนี่ย พื้นเครื่องปลูกเนี่ยมันดูดซึมได้เนี่ยฮะเห็นไหมปิมเอง หมายถึงว่าแค่ให้มัน ท่วม กินเนื้อที่ของกระถางมาสักประมาณครึ่งเซนก็ได้นี่ครับอ่ะพี่เลกะให้ก็ได้นี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ แถบตรงที่ เป็น เส้นแรกขีดแรกตรงนี้ให้น้ำอยู่ประมาณนี้แค่นี้พอ นะครับเห็นไหม ด้วยความที่ก้นเดี๋ยวเขาก็จะดูดน้ำขึ้นไป ดูด แล้วก็ เลี้ยงต้นไม้นะครับ อ่ะมาลองดูอีกต้น นี่ฮะ ทีนี้วิธีการดูแลก็แค่หมั่นดูอย่าให้น้ำแห้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สังเกตก็คือสังเกตเครื่องปลูกด้านบนถ้าเขาดูแห้งจนเกินไปเราลดได้ครับลดได้แต่ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะนะครับลดให้เครื่องปลูกเขาชุ่มชื้นได้นะนี่ครับ ไซส์นี้อยู่กับพี่เลได้ประมาณ น่าจะเข้าเดือนแล้วครับนี่ นะครับ เดือนเศษๆละเนี่ยตอนรับมาพี่เลรับมาใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องสีนะที่เห็นอยู่เนี่ยตอนที่พี่เลรับมาเนี่ยสีชมพูเลยนะครับสีชมพูเข้มเลยเนี่ยกลุ่มนี้สีชมพูเข้ม แล้วโดยเฉพาะ ต้นนี้ฮะ <laughs> ต้นนี้คือเข้มเลยนะครับสีออก เขาเรียกอะไรดีอะมีเหลือบชมพูแล้วก็ลำต้นนี่เข้มดำเลย แต่ที่สภาพตอนนี้เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าพี่เลเลี้ยงในร่ม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อันนี้สูตรของพี่เลเองนะครับใครจะเอาไปใช้ก็ได้ คือเบบีพี่เลไม่ได้เน้นสีสวยอ่ะย้ำนะครับตอนเบบีพี่เลไม่ได้เน้นสีสวย ตอนนี้พี่เลเน้นโตเน้นอวบนะครับเน้นโตเน้นอวบเพราะอะไรเพราะตอนเอามาเนี่ยพี่เล F อย่างต้นนี้บอกเลยครับ699 F มาต้นเล็กครับ เนี่ย เห็นไหมมีติดเหลือบๆชมพูก้านนี้โอ้โหเข้มเลยแต่พอมาอยู่กับพี่เลอันนี้น่าจะเป็นใบใหม่นะครับเนี่ยตอนมามีแค่ไม่กี่ใบตอนมามี2ใบแต่อีกใบเขาผัดไปแล้วเหี่ยวไปแล้วนะครับ คือกำลังจะบอกว่า ตอนเล็กเราเห็นสภาพแล้วว่าเหลือบชมพู คือเรา F มาเนี่ย F มาชมพูทั้งนั้นเลยชมพูอันนี้จะออกแดงด้วยซ้ำครับเนี่ย เราเห็นแล้วเรามั่นใจแล้วก็เลย F มาแต่พอมาเลี้ยงอยู่บ้านแน่นอนบ้านพี่เลไม่มีสแลนไม่มี สวนที่อยู่กลางแดด360ที่รับแดดได้ทั้งวันไม่มีครับดังนั้น มันก็จะมีส่วนที่เป็นร่มจะโดนแดดแค่ช่วงสายครับช่วงเช้าช่วงสาย ประมาณ8โมง9โมง พอ10โมงไปก็ไม่มีแดดแล้วดังนั้นนี่ฮะ พี่เลไม่ซีเรียสเรื่องสีเลย พี่เลจะไปทำสีตอนเขาใหญ่แล้วนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงแดดได้และอยากให้สีสวยตั้งแต่เบบีเลยสามารถทำได้เลยสามารถทำได้เลยนี่ครับวิธีการและอีกตัวหนึ่งนะฮะอ่ะ นี่ฮะ ขั้นตอนหนึ่งนะได้ไปพักไม้สักประมาณวันถึง2วันนะครับเราก็ให้สังเกตเครื่องปลูกถ้าแห้งสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือเติมน้ำนะครับเติมน้ำในถาดรองน้ำเนี่ย แบบนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ไปทำแบบนี้เลย และอย่างที่สองอันนี้ก็สำคัญ อบได้ครับ ควบแน่นได้ครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ถ้าทำก็จะดีนะครับต้นไม้ก็จะฟื้นเร็วเดี๋ยวพี่เลทำให้ดู นี่ครับวิธีการควบแน่นของพี่เลเห็นไหม พี่เลใช้กล่องพลาสติกแบบนี้ เป็นของที่เหลือใช้เราไปซื้อของกินที่มีลักษณะแบบนี้พี่เลก็จะเก็บไว้ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้ไปเนี่ย อบในลักษณะไหนก็ได้จะใช้ถุงพลาสติกห่อก็ได้แบบนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพึงระวังคือห้ามโดนแสงแดดที่ร้อนเกินไปแดดลำไรได้นะครับแดดหรือช่วงเช้าได้นะครับแต่เกิน9โมงนะฮะเช่น9โมงครึ่งหรือ10โมงขึ้นไปอย่างเงี้ยแดดบ้านเรามันแรงนะครับไม่แนะนำเลยหรือถ้าไม่อยากเสี่ยงเลยเอาไว้ชายคาได้ที่มีลมพัดเขาเรียกว่าอะไรอะระบายอากาศได้ดีเท่านี้เองครับแล้วไม้เบบีของเพื่อนๆจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับอ่ะย้ำหนึ่งเน้นเรื่องความชื้นนะครับต้องไม่มากจนเกินไปรดเช้ารดเย็นไม่ได้นะครับวิธีการของพี่เล็กก็คือรดให้ชุ่มครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นนี่ฮะใช้จานรองน้ำแบบนี้แล้วไม่ต้องรดเลย อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ จนกว่าเราแบบเห็นสภาพเครื่องปลูกข้างบนถ้ามันแห้งเกินไปก็รดทีหนึ่งนะเอาเป็นว่าอาทิตย์ละครั้งก็ได้เนาะแต่ที่ สำคัญที่สุดก็คือให้เราเช็คสภาพเครื่องปลูกด้วยสายตาเรานี่แหละครับว่ามัน แห้งเกินไปหรือใบหรือใบเนี่ย โหถ้าแห้งจนใบสลดเลยนี่ก็ไม่ไหวนะครับก็สามารถ เติมน้ำ ได้นะครับเพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม้เบบีตายเนี่ยส่วนใหญ่นะรดน้ำเยอะเกินไปครับ ไอ้เรื่องที่ไม่ลดเนี่ยน้อยมากน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ ลดจนเน่านะครับเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนกันยังเหลืออยู่นะ <laughs> ล็อตแรกต้องขอบคุณเพื่อนๆเลยโอ้โหใครไวใครได้จริงๆ9ต้นแรกนะครับ9ต้นแรกที่พี่เลคัดหัวไม้สวยๆมาตอนนี้เหลือ3ต้น รีบทักนะครับถ้าหมดต้องรอล็อตใหม่นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกท่านเลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ